ที่นี่ผานับดาวอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาส
อากาศกำลังดีครับ ใช่ครับ มาเที่ยวก็ได้นะครับ
ตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราช่อง Six and Six
วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่องประสบการณ์ขึ้นผาดาวของพวกเรา
เมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยพวกเราได้รวมตัวกันเพื่อขึ้นไปดูทะเลหมอกที่ผานับดาว
พวกเราได้รวมตัวกันที่โรงเรียนเพื่อประชุมและวางแผนว่าพวกเราจะเอาอะไรขึ้นบ้างในการขึ้นผาในครั้งนี้ ได้แบบรวมความคิดรวมตัวกันแบบรวมเงินในการซื้อของในการขึ้นเขาในครั้งนี้
พวกเราจะมาเล่าประสบการณ์การขึ้นผานับดาวของครั้งแรกของพวกเราในวิดีโอนี้นะครับ
ครั้งเดียวนะครับ
Let's
Let's go
Let's go.
จุดเริ่มต้นของการเดินทาง พวกเราได้นัดเจอกันที่โรงเรียนเพื่อเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง ทั้งน้ำดื่ม อาหารแห้ง อุปกรณ์ตั้งแคมป์ และแน่นอนว่าเต็นท์ที่จำเป็นสำหรับค้างคืนบนผา แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าจะมีแค่หลังเดียว จากโรงเรียนพวกเราได้ออกเดินทางจากตัวอำเภอสุคิรินมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านลาดประสาน
ตอนมึงเห็นไหมขาวๆนั่นนั่นแหละทางตอนมึงเห็นมีขาวๆบนยอดนู้นไม่มั่นใจ
เสร็จแล้วครับ พวกเราก็ได้เดินทางจากสุคิรินไปผานับดาว
โดยผานับดาวเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านราชประสาน ตำบลสุคิริน อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาสครับ
เส้นทางขึ้นผานับดาวมีถนนตัดผ่านระหว่างภูเขา สามารถขับรถขึ้นได้บางส่วน แต่สุดท้ายก็ต้องจอดรถไว้แล้วเดินเท้าต่ออีกประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อขึ้นไปยังจุดตั้งแคมป์ ระหว่างทางขึ้นเราสังเกตเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืด ฝนเหมือนกำลังจะตก พวกเราเลยรีบเดินให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไปถึงจุดตั้งแคมป์และกางเต็นท์ก่อนที่ฝนจะมา แต่เรื่องไม่เป็นอย่างที่หวัง ฝนตกก่อนที่เราจะกางเต็นท์เสร็จ และปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือเรามีเต็นท์แค่หลังเดียว พวกเราต้องรีบช่วยกันกางเต็นท์และหาที่หลบฝนกันแบบฉุกละหุก
อ่าจากสถานการณ์ตอนนี้ครับคุณผู้สื่อข่าวตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อพื้นที่อ่า
ฝนตกเล็กน้อยครับ
ผานับดาวนะครับฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ อากาศดีแบบ
อากาศดี รถเล็กไม่
พอเห็นหมอกครับ
รถเล็ก
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ครับผม
อากาศกำลังดีครับ
ใช่ครับ
มาเที่ยวก็ได้นะครับ
เที่ยวได้ครับเที่ยวได้ครับ
กำลังสนุก
เช้าวันใหม่กับทะเลหมอกสุดอลัง ถึงแม้คืนก่อนจะวุ่นวายไปหน่อย แต่เช้าวันถัดมาพวกเราก็ได้ตื่นมาพบกับทะเลหมอกที่สวยงามเกินบรรยาย เป็นภาพที่คุ้มค่ากับความทุกข์ความเปียกปอนเมื่อวานนี้จริง ๆ หลังจากเก็บภาพความประทับใจและพักผ่อนกันพอประมาณ พวกเราก็เริ่มเก็บข้าวของ เตรียมตัวเดินทางกลับ พร้อมกับเก็บขยะทุกชิ้นที่พวกเรานำมา
ที่นี่เขาเด็ดตรงที่ดูทะเลหมอกยามเช้าได้ฟินมาก แล้วพอตกกลางคืน ก็เห็นดาวเต็มฟ้า แบบไม่มีไฟในเมืองมากวน ใครที่ชอบแนวธรรมชาตินอนเต็นท์ดูดาวสูดอากาศดีๆ บอกเลย ต้องมาที่นี่สักครั้ง จุดเด่นมีหน้าผาสูง มองวิวได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ตอนเช้าทะเลหมอกลอยเต็มไปหมด สวยเหมือนอยู่บนสวรรค์ กลางคืนเห็นดาวเต็มฟ้า เพราะที่นี่ไกลจากตัวเมืองไม่มีแสงไฟมากวน แต่ผมไม่เห็นนะครับ มีลานกางเต็นท์ให้ด้วย ใครอยากนอนค้างจัดไป ดูบรรยากาศ อยู่ในป่าเขาบรรยากาศเงียบสงบมาก มีต้นไม้เยอะ ธรรมชาติสมบูรณ์สุดๆ ได้ยินเสียงนก เสียงธรรมชาติเพลินมาก การเดินทางต้องใช้รถสี่ล้อ ขึ้นเขาเพราะทางโหดพอสมควร แต่ว่าผมใช้สองล้อครับ ชิวๆ ใช้เวลาขึ้นจากตัวอำเภอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าไปช่วงหน้าฝนต้องระวังถนนลื่นด้วยนะครับ
หมอกเกิดจากอะไรผมจะสรุปให้ได้ว่า มันเกิดจากอากาศที่เย็นสัมผัสกับความชื้นสูงนะครับ และทำให้ไอน้ำกลั่นตัวเป็นละอองเล็กๆ และกลายเป็นหมอกขอบคุณครับ
อย่างเงี้ยตึง